นะครับ สตาร์ทเครื่องเดินรอบเบาแล้วเสียงจะดังชัดเจนนะครับเบื้องต้นนะครับก็ปลดสายพานออกนะครับ แล้วก็เช็คดูนะครับว่ามีเสียงดังที่ตัวไหนนะครับ ช่างเช็คดูแล้วนะครับว่ามีปัญหาที่ไดชาร์จนะครับเพราะว่าจะเป็น ตัวแรกนะครับของอาการเสียงดังของหน้าห้องเครื่องนะครับที่ช่างได้สัมผัสมานะครับ หน้าห้องเครื่องก็จะมีนะครับ มูเล่นะครับแล้วก็ ลูกรอกนะครับมูเล่คอมแอร์ลูกรอกดันสายพานนะครับแล้วก็มูเล่ไดชาร์จแล้วก็ลูกปืนไดชาร์จนะครับแต่เบื้องต้นจะมีปัญหาที่ ลูกปืนไดชาร์จนะครับของอาการนะครับที่เป็นกันบ่อยของ Toyota Fortuner All New นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับไดชาร์จหน้าตาเป็นอย่างไรและดังแบบไหนนะครับ สวัสดีครับถอดมาแล้วนะครับไดชาร์จ Toyota นะครับ Toyota Fortuner All New นะครับตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้คือมูเล่นะครับมูเล่เขาจะเป็นตลับฟรีนะครับ ถ้ามีเสียงถ้ามีเสียงดังที่มูเล่ก็จะทำให้ ไดไม่ชาร์จนะครับ ไฟรูปแบตเตอรี่จะกระพริบกระพริบนะครับที่หน้าปัดนะครับแต่ตัวนี้ มูเล่ยังไม่เสียหายนะครับไฟยังชาร์จดีอยู่แต่มีเสียงดังนะครับเอามาฟังเสียงกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนดูนะครับ ได้ยินเสียงชัดเจนเลยนะครับ เป็นจุดอ่อนของ Toyota Fortuner All New เลยนะครับลูกปืนไดชาร์จนะครับชอบมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเรามาลื้อดูนะครับว่า ดังแล้วเราจะแก้ไขอย่างไรบ้างนะครับเบื้องต้นก็คือถอดเช็คลูกปืนแล้วก็เช็คถ่านนะครับแล้วก็แผงไดโอดแล้วก็ขดลวดนะครับ สองสาม ตรงไดชาร์จ ถ่านก็สั้นนะครับเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อาจจะเสนอให้ลูกค้าเปลี่ยนเลยนะครับถอดมาแล้วนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ แผงไดโอดนะครับแผงไดโอดไม่มีปัญหานะครับใช้ได้ดีนะครับขดลวดไม่เป็นอะไรนะครับอาการลูกปืนเสียงดังนะครับถ้าเราฝืนใช้ไปนะครับ ลูกปืนจะแตกแล้วก็จะมาสีก็ขดลวดนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาจะมีการหมุนนะครับก็ ชุดของทุ่นนะครับก็จะมีการเสียดสีถ้าลูกปืนแตกก็จะมาเสียดสีขดลวดนะครับ ก็อาจจะต้องยกลูกเลยนะครับถ้ามีปัญหาหนักๆนะครับ อาการนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนชุดถ่านนะครับแล้วก็ลูกปืนฝาหน้านะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับเป็นตลับฟรีนะครับเขาจะฟรีได้ข้างนึงนะครับ เวลาเราเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องฟรีนะครับเราต้องใช้ของแท้นะครับ ถ้าเราใช้ของเทียมนะครับเขาจะไม่มีตลับฟรีจะทำให้มีเสียงดังได้นะครับเวลาเดินเครื่องรอบเบาจะมีเสียงดังได้นะครับ ตัวนี้นะครับ มูเล่ไดชาร์จนะครับ ชุดนี้คือชุดถ่านนะครับ ที่ต้องเปลี่ยนมูเล่ไดชาร์จใช้ได้ปกตินะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนตัวนี้คือนะครับ ที่เสียงดังก็คือตัวนี้นะครับ ลูกปืนฝาหน้านะครับ เสียงดังเลยนะครับเดี๋ยวเรามาถอดฝาหน้าลูกปืนฝาหน้าดูกันนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ เปลี่ยนถ่านเป็นลูกปืนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ